แนะนำเครื่องมือในการสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้น จาก POSPAK นะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ สร้างฉลากใหม่ขึ้นมา เลือก driver ของเครื่องพิมพ์นะครับ ตั้งค่าขนาดของสติกเกอร์นะครับ เอาเป็น สี่คูณสาม นิ้วดีกว่าครับ ระยะขอบซ้ายขวาเป็น สองมิลลิเมตรนะครับ เสร็จไปเลยนะครับ ก็จะได้ขนาดฉลากขึ้นมาแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะมาสร้างบาร์โค้ดกันนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ จะเป็นข้อความนะครับ text ตัว T นะครับ อันนี้จะเป็นของผมนะครับ text ต่อไปนะครับ เราจะใส่บาร์โค้ดนะครับ นำบาร์โค้ดมาใส่นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชนิดของบาร์โค้ดนะครับ ก็คลิกดับเบิลคลิกที่บาร์โค้ดนะครับ หรือคลิกขวาคุณสมบัติก็ได้นะครับ ไปที่บาร์โค้ดนะครับ ชนิดบาร์โค้ด ก็เลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับ ว่าต้องการใช้บาร์โค้ดเป็นชนิดแบบไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งสองแปด ได้บาร์โค้ดมาแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเป็น คิว อาร์ code แล้วกันนะครับ ก็คลิกที่บาร์โค้ดนี่นะครับ แล้วก็นำมาคลิกที่สติกเกอร์ของเรานะครับ เข้าไปที่คุณสมบัตินะครับ ชนิดบาร์โค้ดนะครับ เลือกเป็น คิว อาร์ code ก็อยากจะใส่ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถใส่เข้าไปเลยนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างบาร์โค้ดเบื้องต้นนะครับ ในโปรแกรม ZebraDesigner นะครับ